สวัสดีวงศาที่ท่านมาสนุก แล้วได้สิ้นทุกข์สุขี ราคีหายอโรคยาปรมาลาภาปราตันวาวายว่าผู้ที่ไม่มีโรค นั่นโชคดี นี่ท่านมาชมมหรสพแล้วมาพบกับความสนุก แล้วให้ความสุขติดอยู่ในสมอง ได้พองสี แล้วสั้นเสริญลาบยศลาบยศมันจะเกิดปรากฏนี้ แม้นเกิดที่คนใดแล้วใจสบาย แล้วการที่วังสังคมอบรมจิตกบบัณฑิตจิตเชื่อ เมื่อเรามุ่งหมาย กบโบราณ เมื่อคำโบราณท่านว่า ว่าเย็บกาย กบคนร้ายแล้วมันจะพาเราไปหาเลว แต่กบบัณฑิตเราคิดจะกบ คงจะพบกับเพศพ้นไม่บาตนไม่หล่อลงไปลงเอว เรื่องกบผ่านนี้พังจะพาไปหาเลวไม่พ้นเปลวเพลิงกลามาบ่อย คนปัญญาควรจะหามาอุปถัมภ์ แล้วเราคนกว่าพระธรรม ได้จดจำใจใส่ พระศาสนาเราเหลือเวลาอยู่ไม่เท่าใดนิด หาสองหาหนึ่งหาตันนะ พ้นเวลากึ่งกัน เราพยายามตามพุทธองค์ที่ทรงบัญญัติจะพึงตัดพระโอวาท ให้มันคลาดฟัน ถ้าอยู่ได้ให้พ้นจากกึ่งกันต่อแต่นั้นพระศาสนานี้ก็ว่าของถาวร เราเจ้าพุทธจุดต้องรักปฏิภกคือเคารพรักพระพุทธ รักมีไม่หลุดย้อน ในแอบอิงสิ่งที่ดีนี้มันแน่นอน ตัดความร้อนข้ามออกโลกบาย เราเจ้าพุทธเมื่อไม่หยุดต่อพระไตรรัตน์เหมือนแผดพลัดลงในตมซะแล้วก็จะไม่ แต่ธรรมดาว่ามานี่สี่พันรายซึ่งเรารายแล้วเรายังไม่เห็นว่าเป็นตะกัว เหมือนปักซี่ที่มีแวว เหมือนยุงปักซี่ที่มันมีแววอยู่ในวงหางมันวนรางวนซัก แล้วมันรักต่างหางหัว สั้นจะต้องมันจบลงเล่นซาบัวไม่บาตัวชูโจร ลงในโคลนต้ม เรามาดูนั่งการมากวางหรือพอเอากับปาซิ เอาไปคิดคนที่กรองให้เหมาะสม ทุกบางตามชอบนิยายที่ไม่จะมาชมการนิยมชมนิยาย ร้อยพร การจดจำธรรมะพุทธศาสนาบัญญัติก็คำ เป็นธรรมร้อน ให้อายุอยู่ยืนยัดโดยจักตุลพรจงสาวรมั่นคง จงเจริญ แล้วจงเจริญให้ถาวรมั่นคง จงเจริญ เอ่อสวัสดีพี่น้อง เอ่อท่านผู้ชมทั้งหลายครับ เอ่อในงาน สอบบาลีของวัดเลียบเราคราวนี้ เอ่อซึ่งได้เห็นพิธีการจัดงานของคณะกรรมการ ที่ลุล่วงมาได้โดยสวัสดิภาพสำหรับปีนี้ เราก็น่าจะภาคภูมิใจเลยครับ เอ่อเมื่อเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วโปรด พี่น้องหาความสำราญในการแสดงหนัง เอ่อคืนนี้เราจะได้นำเรื่อง รักร่วมสายโลหิต มาเสนอท่านอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้คือรักร่วมสายโลหิตครับ โปรดติดตามชม เรื่องรักร่วมสายโลหิต โอ้พระอาทิตย์ขึ้นที่สว่างโลก แต่ติดขึ้นแต่ที่สว่างโลก แล้วซองเห็นสูงสูงซอกมนุษย์ฟ้า แต่เส้นเงินเส้นทองแล้วซองตัวฟ้านอกก็หากินกันสนั่นหนึ่ง เสียงพอมอนมันบินวองสะเวงหา ดอกมาลาพอบานแล้วมันบิน ตัวไปถูกทิ้นตึง ไอ้พวกกามันน่ากินบินหนึ่งก็ลุงตึง พวกกานี่มันจะน่ากิน เรื่องหากินบินก่อนมันไม่เกินจะนอนในสายดำแต่กายแต่ไหวสักก็ปักสิ้น ไม่เคล็ดกันนี่มันจำน้ำเมื่อดินพื้นเป็นดินใหญ่โต โอลาลาน นี่พระเจ้ากรุงหานวงดำรงราช แล้วในประเทศชาติ พาหลวง ราชบาล เจ้าพาหลวงปวงชนกสำราญได้ชื่นบาน ด้วยพระองค์ทรงบุญญา พระเจ้ากรุงงานวงดำรงราชประเทศชาติร่มเย็น แล้วได้เป็นสุขา กับพระนางเจ้าพวงทิพย์ เอกอากาจายาเหมือนจันทราแข้งหู กับดวงพระสุริยัน ในที่เพกร้องร้องสุขเสน่หาคู่บุญญา บรมเมตเจ้าเกตดัน มีโอรสและมีธิดามาด้วยกันเจริญวันชนะสาสิบห้าปี พระธิดาอายุได้สิบสองเนื้อดังทองนภาคุณ จำรุน เจ้าเกตขันปนาซาหกสิบพอดีเพิ่งได้มีเมียสาว คราวกับลูกยา สาวอ่านวงลงเลย ไม่เมียสาว แล้วตามันลงลงเลยในเมียสาวมันยวนยาวยัวกระสัน เตือนตันนะ เพราะนางยังสวยเหลือด้วยด้วย ด้วยเป็นสาวข้าวโซฟาเป็นดารานารี นับว่าทีหนึ่งนาง แล้วส่งโปรดนายได้ที่พระสนมที่สนิทชิดชม น้องมีได้อ้าง ความรักลงส่งโปรดให้กับนางทุกๆอย่างที่พระองค์ เจ้ากาทรงยินดี ขึ้นชื่อว่าตนานี่พระแก่กลัวนี่ กันออกชื่อตนาแล้วพระแก่กลัว การพาตัวลีกายลบในนี้ แต่ถ้าว่าวงยังลงไหลในสตรีไม่รู้ที่ว่าเป็นศัตรู กันกับผู้ครองธรรม ตั้งแต่มีเมียน้อยท่านไม่คอยห่วงกับเมียล่วงดวงใจ นั่นเท่าไม่ไกลจากไฟวัน ราชการงานเมืองเรื่องสำคัญไม่เป็นนั้นจะธุระ ลงลาเลยจนเป็นก้าวกล่าวควัน สนั่นกรุง แล้วจนเป็นก้าว มันกล่าวควันกันสนั่นกรุงว่าเราลงลา เจ้าประชากาเปิดเผย ราษฎรร่มเย็นเท่าไม่คอยใจเลยลงชมเชยเมีย ความสำราญ มาเสียดายกายแก่ แต่เมียมันยังเศร้านึกเร็วเท่าหมดหวัง รอสั่งได้ พบไม้ห้ามตามคำโบราณนั้น ว่า พบไม้ห้ามตามความตามคำโบราณนั้นตอนที่กว้านบูบินแล้วมันไม่มันสิ้นคม แต่พระองค์นั้นยังลงอยู่นักหน้า ทุกเวลาชื่นจิตสนิทสนม ตะวันวงเป็นเวลากำลังวาจานิยมทรงบรมสนทนา กับโบราณบดี ยกให้เป็น เจ้าพระยานี่นะ มีฐานะ ไม่ความว่าโปรดปราน ประธานดี กรุงแสงสุริยาทรงพาที่ เสนาบดีน้องกล่าวกับพระองค์ เรียกพ่อตาคนไม่ได้ใจชื่นทุกวันคืน ชื่นชมสมประสงค์ มาปรึกษาปราไฟนันจอมยงปินนงมียาม ที่กาความสำราญ กว้าวยกยอดต่อหน้าว่าลูกสาว ยังเจริญเราช่วยน่ารักสมัครสมาน แล้วโจมซี่มีปัญญาปรีชาชาญจงกล่าวการสนทนา ปรึกษากัน บรรยากาศภายในพระนครผาหลวงปัจจุบันนี้ รู้สึกว่า อบอุ่น หรือชุ่มชื่น ประชาชาติราษฎรทั้งหลายก็มีความสุขมีความเจริญอยู่เป็นอย่างดี โดยสมเด็จพระจุกรุงหานวงศ์ทรงบริหารประเทศ แล้วก็เคยให้ความเป็นธรรมกับอาณาประชาราษฎรทั้งหลาย พากันมีสุขกายมีความสุขกายสบายใจเป็นที่ยิ่ง แต่ปัจจุบันนี้พระองค์ก็ทรงละเลยเฉยเสีย ไม่สนพระทัย กับการบริหารบ้านเมืองมอบหมายหน้าที่อันนี้ ให้กับ ข้าราชการคนสำคัญ เช่น มนตรี อำมาตย์ใกล้ชิดสนิทสนมพระองค์ก็ทรงไว้วางพระทัย มัวแต่จะหลงไหล อยู่ในนางสาวปิ่นอนง คือลูกสาวของท่านโหราบดีเนี่ย บางวันพระองค์ก็ทรงรับสั่งให้เข้าเฝ้า แล้วก็มาสนทนากันแต่เรื่องลูกสาวของ ท่านโหราบดีเท่านั้น เดี๋ยวนี้ปิ่นอนง เมียสาวอ่อนวอน ทูลขอ ทุกวัน ที่อ่อนวอนน่ะขอให้พ่อของเขา ได้มียศ มีตำแหน่งดีขึ้นมา ไอ้ข้าเองก็รู้สึกเห็นใจ นะเพราะท่านเป็นโหรสำหรับเมืองเท่านั้น แต่ได้ทรงพระราชทานยศให้ท่านเราเป็นพระยา เรียกว่าเจ้าพระยาโหราศาสตร์ เหมาะสมทีเดียว ที่ได้เป็นพ่อตาของเรา นะ เราดีใจเหลือเกินนี่ท่านพระยาโหราศาสตร์ เป็นพระมหากรุณา ที่ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศให้ข้าพระพุทธเจ้า ก็ใช่ ลูกสาวของท่านน่ะ ดีเหลือเกิน ไม่เสียที ที่ท่านเอาเข้ามาถวาย ก่อนนี้ข้าพระบาท จะมาถวายไหว้ให้เป็น นางทาสีรับใช้ อยู่ในพระราชวังหลวงเพื่อจะได้ศึกษา ให้รู้เรื่อง ภายในพระราชวังและต่อไปจะได้ รับใช้ เป็นข้าอยู่ ข้า อยู่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสืบไป ก็เห็นใจท่านเนี่ย ท่านมีคุณกับบ้านเมืองหลายอย่าง นะ บ้านเมืองมีทุกข์มีโศกท่านก็ทำนาย เออศูนย์จันทร์วันคืนท่านก็ทายได้อยังแม่นยำ แล้วก็ประชาชนเทิดทูน และนับถือท่าน แล้วก็ลูกสาวของท่านเห็นใจเพราะคนเดียวเท่านี้แล้วก็แม่ก็ตายซะด้วย แล้วก็ท่านเพิ่งมีลูกสาวเมื่อเมื่อตอนที่แก่แล้ว ว้าเวเมื่อตายไปไม่รู้ว่าลูกนั้น จะตกระกำลำบากอย่างไรอนาคตของลูกนะก็เป็นห่วงจึงได้นำมาถวาย เมื่อเราได้มองเห็นถึงหน่วยก้านและบุคลิกลักษณะ ของสาวปิ่นอนง มันสมควรที่จะยกให้เป็นพระสนม นั่นก็เพื่อความเห็นใจ ท่านพระยาโหราศาสตร์ นะ เพราะท่านมีความ เอ่อความดีหรือมีคุณความดีกับ บ้านเมืองมหาหลวงมามากมายเหมือนกัน ทีนี้ลูกสาวของท่านเนี่ย เมื่อได้มียศมีฐานะหรือตำแหน่งเป็นเมียน้อยขึ้นมา สมมติว่ามันจะมีลูก มีเต้าต่อไปเบื้องบรรวันข้างหน้ามันจะได้สืบสายเป็นโลหิต นะ ท่านดีใจไหม ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นทีเดียวครับเออ ดีแล้ว แม่ลูกสาวของท่านดีจริงๆนะ ทั้งทั้งที่มันเป็นชาวบ้านนอกของนาน่ะเพิ่งเข้ามาอยู่ในเวียงวัง แล้วก็ได้รับตำแหน่งขึ้นเป็นสมัยเอ่อเป็น มเหสี มีตำแหน่งดีขึ้นมามันปฏิบัติถูกต้องทำตัวไว้ยศไว้อย่าง เหมือนเคยเคยคุ้นอยู่ในวังมาแต่นมแต่นานทีเดียว การปฏิบัตินัจจา พูดจาปราศัยกิริยามารยาทอย่างได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดีทีเดียว ไม่เสียทีแหละที่เราได้ยกย่องนางนางเนี่ยมีความฉลาดมากต่อไปท่านตายไปก็ได้ไว้วางใจเถอะเราจะเลี้ยงดูนางนี้ไว้ให้ เอ่อ เป็นที่ เอ่อไว้ใจของท่านทีเดียว หน้าตารูปร่างแหมคมคายนะเนื้อหนัง อืม พอโทแล้วนิ่มนวลน่ารักลูกสาวของท่านเนี่ย เอาเถอะดีแล้ว เราจะรับเลี้ยงลูกของท่านไว้ให้เป็นอย่างดีทีเดียว ข้าพระพุทธเจ้าจะได้กราบลา เอ่อ ขอพระมหากรุณพระมหากรุณากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมเลยค่ะอ่าไปแล้ว นี่พ่อตาของเรานี่ ได้เป็นเจ้าพระยาขึ้นมาแล้วท่านเสนาบดี รู้สึกว่าเขาก็มีหน้ามีตาแล้วก็ได้แบ่งสรรปันส่วน สร้างบ้านเรือนใหญ่โตมีคนใช้ในงาน ก็นับว่า เหมาะสมกับเป็นพ่อตาของเรา เอ้ยท่านเสนาบดีข้านี่เสียใจว่ามันแก่แล้ว เพิ่งจะได้เมียสาวแต่มันดีเนี่ยเรื่องมีเมียสาวก็เนี่ยทำให้คนแก่เนี่ยมันคึกคักขึ้นมาเหลือเกิน นะ อะไรบ้างยาที่วิเศษวิเศษ ช่วยแนะนำกันบ้างสิ ฮะ ให้เรามีอายุยืนนานไป อขอเดชะพระอาชญามีพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าก็รู้สึกยินดีปรีดาในฐานะที่พระมหากรุณาธิคุณ ได้ทรงมี พระ เกษมสำราญ แล้วก็ทรง ปีติยินดี ในชีวิต และใน พระมเหสีคนสาวเนี่ย พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็รู้สึกดีใจไปยะค่ะ แล้วก็ท่านโหราวดีก็ได้รับพระราชทานยศ เป็นพระยาโหราศาสตร์ขึ้นมา